กราบหัวใจแต้ว ณฐพรบริจาคเงิน 3 ล้านช่วยผู้ป่วยโควิด -19 บริจาคเงินช่วยผู้ป่วยโควิด 3 ล้าน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อรักษาผู้ป่วยให้กลับมาใช้ชีวิตปกติปลอดเชื้อโควิด -19 ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้บางโรงพยาบาลอุปกรณ์ทางการแพทย์จะไม่เพียงพอก็ตาม ล่าสุดแต้ว ณฐพรนักแสดงชื่อดังร่วมบริจาคเงินจำนวน 3 ล้านบาท ให้แก่โรงพยาบาลและมูลนิธิต่างๆ รวม 11 แห่ง เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังวิกฤตอยู่ในประเทศไทยขณะนี้อันได้แก่ โรงพยาบาลภูมิพล 300,000 บาท โรงพยาบาลชลบุรี 300,000 บาท โรงพยาบาลนครพิงค์ 300,000 บาท โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ 300,000 บาท โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต 300,000 บาท โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 300,000 บาท ศิริราชมูลนิธิ 300,000 บาท มูลนิธิรามาธิบดี 300,000 บาท มูลนิธิครอบครัวข่าว 150,000 บาท ซื้อหน้ากาก N95 300,000 บาท ซื้อชุด PPE 150,000 บาท ทั้งนี้แต้วถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถรวมถึงใจบุญเมื่อมีการเปิดรับบริจาค เธอจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลแรกๆของวงการบันเทิง ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือหลายๆโครงการอยู่เสมอมา